สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันพระนะคะ ออกจากวัดแล้วยายพาก็มาทำความสะอาดหน้าบ้านจ้า พี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าบ้านยายพาเนี่ยพี่น้อง หกหกจ้าคนบ่อยู่เนาะ ลกหญ้าทำความสะอาดจ้าพี่น้อง ไปวัดทำบุญมาแล้วกะ มาทำความสะอาดจ้าหน้าบ้านเจ้าของ หกคักพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดซอยยายผ้านะจ้า หกคักหกแน่พี่น้องผมว่าคนบ่อยู่เนาะ คนบ่อยู่พี่น้องมาเฮ็ดซอยแน่นี่มีฮอดต้นกะเพราได้จ้า หน้าบ้านมีฮอดต้นกะเพราพี่น้อง ยายผ้าสิจงไว้ให้พี่น้องมาเก็บนี่แหละจ้า งามงามพี่น้อง ดอกไม้ก็มีอยู่จ้าดอกไม้ก็มีสวยงาม ดอกไม้ยายผ้าอุ้ยพี่น้องมีหอดหูหนูแหม เบิ่งดูเบิ่งดู มาเด้อจ้ามาเด้อ มาเฮ็ดซอยยายผ้าเนี่ยพี่น้อง ทำความสะอาดหน้าบ้านจ้า ทำความสะอาดหน้าบ้าน บ่เสียเวลาเปล่าพี่น้อง เฮ็ดอีหยังก็ต้องตั้งกล้องไว้จ้า จังบ่เสียเวลาเปล่าจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดหน้าบ้านนะคะ หกค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเกี้ยวเกี้ยวเอาจ้าหกหลาย นะพี่น้อง มาจ้ะมามาทำความสะอาดซอยยาผ้านะจ้ะ ก็ดูดีขึ้นตลอดพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ดูดีขึ้น สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย